สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะซึ่งเขาได้ดำเนินโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะซึ่งจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะให้สามารถสร้างรายได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้รวมไปถึงในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยแต่ว่าความคืบหน้าของโครงการเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาติดตามอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะนั่นก็คือโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเพื่อการพัฒนาเกษตรกรรมของประเทศไทยเราอย่างยั่งยืนวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอลงกรณ์พลบุตรค่ะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้ท่านอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีกหนึ่งโครงการดีๆดีมากๆเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยที่ตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบนะคะจากเรื่องของโควิดนั่นก็คือ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่อยากให้ท่านได้เล่าให้ฟังถึงโครงการดีๆโครงการนี้หน่อยค่ะ
เมื่อเกิดโควิด -19 นะครับ ตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
2563 ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และก็เศรษฐกิจทั่วโลก
ค่ะ
และประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศการค้าพาณิชย์ เราพึ่งการส่งออกเป็นรายได้ถึง 70% ดังนั้นเนี่ยเมื่อตลาดมีปัญหา กำลังซื้อลดลง
ค่ะ
ประเทศก็มีปัญหา จึงได้ ขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ขึ้น โดยหวังที่จะเข้าไปสร้างฐานใหม่ ในการให้เกษตรกรรายย่อยเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะยืนได้บนขาของตัวเอง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชานะครับ
ค่ะ
ประจวบกับในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ทางรัฐบาลได้กู้เงิน ภายใต้พรบเงินกู้เพื่อมาใช้ในการเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านรัฐมนตรีดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน
ค่ะ
จึงได้ให้ทำโครงการเสนอรัฐบาล ก็คือ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับการอนุมัติแล้วเราก็เดินหน้า โดยได้รับ การจัดสรรงบประมาณในการ จัดตั้งกลุ่ม เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ทั้งหมด 4,000 กับ 9 ตำบล
อืมค่ะ
600 กว่าอำเภอ
ค่ะ
นะครับ 75 จังหวัด
คือทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ ให้กับทางกรมพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นโครงการโคกหนองนา ประยุกต์นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย เราได้ดำเนินการมาถึงขณะนี้นะครับ ก็มีเกษตรกรเข้าร่วม ไม่น้อยกว่า 30,000 รายนะครับ
ค่ะ
กระจายไปทั่วประเทศ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ถือได้ว่าเป็นการปักเสาเข็ม
ค่ะ
ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ไปทั่วประเทศ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่เห็นความสำคัญ
ค่ะ
เนื่องจากว่า ประเทศของเราเนี่ยจะแบ่งชั้นเกษตรไว้ 4 ระดับด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่งก็คือเกษตรรายย่อยที่มากที่สุด เหมือนฐานพีระมิดมากที่สุด
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็มีฐานะยากจนเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ตรงนี้ที่เราเอาโครงการ เกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาจับนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วก็ภายใต้เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจะแบ่งพื้นที่นะครับ ออกเป็นพื้นที่เกษตรมีแหล่งน้ำมีป่ามีพื้นที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ส่งเสริมทั้งเกษตรพืช เกษตรปศุสัตว์เกษตรประมง
ค่ะ
ก็มั่นใจว่าเมื่อเสร็จสิ้นโครงการเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะอยู่ได้อย่างพอเพียง
ค่ะ
และก็ยังเหลือแบ่งปันให้กับการเป็นศูนย์เรียนรู้ และก็จะกระจายเหมือนเผยแพร่ เมล็ดพันธุ์ของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยไปทุกหมู่บ้านทั่วประเทศครับ
ค่ะ คือก็เรียกได้ว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ใน 75 จังหวัดเนี่ย ก็จะทำเป็นเขาเรียกว่ารูปแบบเดียวกันหมดเลย คือเอาโคกหนองนาโมเดลเป็นต้นแบบ
ครับ
แล้วก็แบ่งพื้นที่อย่างที่
จริงๆเกษตรทฤษฎีใหม่นี่คือต้นแบบโคกหนองนาเนี่ยมาเป็น
ค่ะ เป็นส่วนหนึ่ง
ทฤษฎีใหม่ประยุกต์
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็รวมไปในนั้นก็ทำให้เกษตรกรสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ได้ดีขึ้น
ครับ
ถามถึงผลตอบรับได้ไหมคะ การที่เราลงไปช่วยเหลือเกษตรกร ไปพัฒนาให้เกษตรกรมีองค์ความรู้เหล่านี้ ผลตอบรับของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผลตอบรับดีมากครับ เราก็ต้องมีการคัดเลือก
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ย เกณฑ์ของ การต้องมีแหล่งน้ำเนี่ย ทำให้เกษตรกรลังเลเหมือนกัน
แหล่งน้ำคือสำคัญ
ใช่
นะคะ
แต่ว่าหนึ่งใน 3 ส่วน 4 ส่วนเนี่ยต้องเป็นแหล่งน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็เสียดายพื้นที่
คือเอ๊ะจะขุดแล้วทำบ่อน้ำแล้วเอ๊ะเอาพื้นที่นี้ไปทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
<laughs> ใช่ แต่ท้ายที่สุดนะครับก็เดินไปด้วยดี ก็มีประมาณ
ค่ะ
30,000 ราย
อืม
นะครับ ก็เท่ากับว่าเราจะมีพื้นที่ ถึง 30,000 จุดด้วยกันนะครับในการที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การที่จะเป็นเหมือนครูต้นแบบนะฮะ
ค่ะ
30,000 รายจะเป็นครูต้นแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมหาดไทยก็ทำในรูปแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ที่เรียกว่าโคกหนองนาครับ
ค่ะอย่างการดำเนินงานที่ผ่านมาเราลงไปในพื้นที่เนี่ยเกษตรกรเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อที่จะรับกับโครงการนี้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้ไหมคะ
ก็ใกล้เคียงครับเพราะว่าโครงการนี้เน้นการฝึกอบรมการเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
mindset การเปลี่ยนวิถีชีวิต อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าปัญหาใหญ่ที่สุดที่เราต้องเข้าไปดูแลคือเกษตรกรรายย่อย
ค่ะ
เขาพึ่งตัวเองไม่ค่อยได้แล้วก็ล้วนแล้วแต่มีหนี้สิน
อืม ค่ะ
หนี้ครัวเรือนเกษตรกรเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะครับสูงถึง 230,000 บาทตัวเลขกลมๆนะครับต่อครัวเรือน
ค่ะ
และอัตราเพิ่ม 5% ถ้ายังปล่อยภายใต้วิกฤตโควิดอย่างนี้เนี่ยเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ตรงนี้จะเพิ่มมากขึ้นเราจะมีเกษตรกรล้มละลายอีกเยอะ
อืม
เกษตรกรที่จะสูญเสียที่ทำกินเกษตรกรที่จะสูญเสียบ้านไร่นานะครับ
ค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจะทำให้เขายืนได้เขาพึ่งพาตัวเองแล้วก็ต่อไปเขาก็จะเป็นที่พึ่งของคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรา มีการฝึกอบรมนะฮะหลายรอบ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีคิดวิธีดำเนินชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำคัญคือสร้างความเข้มแข็งให้เขายืนได้และเป็นหลักของคนอื่นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นเนี่ยสืบเนื่องกับเรื่องของการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนด้วยบ้านเราเป็นเมืองเกษตรนะคะเป็นเมืองที่ผลิตอาหารแล้วแบบโอ้โฮทั่วโลกยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์เกษตรจากบ้านเราเนี่ยยอดเยี่ยมดังนั้นเนี่ยจะพัฒนาตรงนี้ไปสู่การทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนได้ยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ย มีคณะกรรมการระดับชาตินะครับ ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน โดยที่ จะมีด้วยกันอยู่5สาขา
ค่ะ
ในเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ1ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
2คือเกษตรอินทรีย์3คือเกษตรผสมผสาน4คือวนเกษตรและ5คือเกษตรธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยก็เป็น1ใน5ของสาขาเกษตรกรรมยั่งยืน เราได้ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์นะครับ โดยการที่กระทรวงเกษตรเห็นชอบเพื่อขอการสนับสนุนรัฐบาลให้จัดตั้งสถาบันเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ
ค่ะ
นะครับ2ก็คือเราได้อนุมัติและก็ทำงานร่วมกับเครือข่ายภาคีเกษตรอินทรีย์ ในการตั้งสภาเกษตรอินทรีย์ PGS แห่งประเทศไทยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับตอนนี้ตั้งเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ ขอให้ทางรัฐบาลสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติเกษตรกรรมยั่งยืน รวมไปถึงการส่งเสริม ออร์แกนิกนะครับเกษตรอินทรีย์ซึ่งมี2ระบบนะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบหนึ่งคือระบบ Organic Thailand กับ2คือระบบ PGS
ค่ะ
ภายใต้มาตรฐานสากล IFOAM เป็นต้นเนี่ยนะฮะ คืบหน้าไปมาก เราเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์ได้กว่า 400,000 ไร่ในปีที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อว่าปีนี้เราน่าจะเกิน 1.3 ล้านไร่เมื่อรวมทั้งหมดแล้วตามเป้าหมาย
ค่ะ
แผนยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์นะครับ ที่สำคัญคือเราเดินหน้าอีก2โครงการ
ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์เรื่องวนเกษตรและเกษตรผสมผสานและก็เกษตรธรรมชาตินะครับ ก็คือโครงการที่เรียกว่า The Green Bank
ค่ะ
โครงการธนาคารสีเขียว โดยส่งเสริมให้ปลูกไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจ นะครับหรือไม้ผลยืนต้นเนี่ย ให้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้เป็นทรัพย์สินได้นะครับโดยร่วมกับธกส.ร่วมกับสถาบันการเงินย่อยที่เรียกว่า
ค่ะ
Pico Finance นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะทำให้เกิดการปลูกต้นไม้
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเพิ่มทรัพย์สินให้ประชาชนทันทีหรือว่าอยากจะเอามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ต้องเอาโฉนดมาค้ำเอาต้นไม้มาค้ำ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ทำได้เลยนะครับนี่คือโครงการที่เรียกว่าธนาคารสีเขียวอีกโครงการหนึ่งคือโครงการUrban
ค่ะ
Farming โครงการ พัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนในเมืองนะครับซึ่งมีเป้าหมาย2อย่างคือ1เพิ่มพื้นที่สีเขียวกับ2ก็คือว่าส่งเสริมการทำเกษตรกรรมในเมือง
ค่ะวันนี้ฟังท่านอลงกรณ์เล่าให้เราฟังแบบนี้แล้วจะเห็นเลยนะคะว่าโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นหนึ่งในโครงการย่อยนะคะที่จะนำไปสู่การพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนและแน่นอนเมื่อเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนเราคนไทยทุกคนนะคะไม่แม้แต่เพียงแค่เกษตรกรแต่หมายถึงภาพรวมของประเทศก็จะมีความสุขกันโดยทั่วหน้านะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอลงกรณ์นะคะ
ครับขอบคุณครับ